เมื่อเราต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ผู้ช่วยให้รอดผู้นี้ได้กลายมาเป็นผู้เลี้ยงของเรา
เรื่องเล่าตีเก้า เรื่องดีๆเรื่องที่ให้ความหวังและผมนิติพัฒน์จะเป็นกำลังใจให้คุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเรานึกถึงสมัยเรียน วิชาหนึ่งที่เราต้องเจอ คือครูที่สอนวิชาแนะแนว สังเกตไหมครับว่าครูแนะแนวส่วนใหญ่ จะใจดี คอยให้คำแนะนำเรา รับฟังเรา และชี้ทางให้กับเรา ให้เราได้เลือกทาง บางทีเราได้ฟัง วันนี้อยากเป็นครู ต่อเช้าอยากเป็นหมอต่อหรืออยากเป็นนักบิน ว่านุกกันนี่ครับ ว่ากว่าพบกับความจริงกับปัจจุบัน ที่เราเลือกที่จะเป็นนั้น มันต้องลองผิดลองถูกกันมามากมายใช่ไหมครับ แต่พอเราเรียนจบก็ไม่มีใครที่คอยชี้แนะนำให้เราอีกต่อไป และสังคมนี้แหละที่เป็นไล่ตัวเลือกให้เราเดิน ให้ได้ลอง ตั้งถูกและผิดมากมาย เราต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวเองเพียงลำพัง ต้องลองผิดลองถูกกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา ต้องเจอปัญหาต่างๆมากมาย ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปหาใคร คงจะดีไม่น้อยใช่ไหมครับหากชีวิตของเรา จะมีคนที่คอยนำเราตลอดไป ในพระธรรมสดุดีบทที่23กษัตริย์ดาวิดได้เขียนบทเพลงที่เป็นเหมือนกับข่าวดี ให้แก่เรา เป็นบทเพลงที่ให้ความหวังว่า ยังมีคนชี้แนะในโลกความเป็นจริง แต่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือ เป็นผู้เลี้ยงส่วนตัวของเราเป็นผู้ซึ่งรู้จักเราเป็นอย่างดี และรู้ว่าเรากำลังเผชิญอะไร และรู้ว่าเราจะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ไหม และผู้เลี้ยงของเรานั้น เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์นั่นเองครับ ในสมัยที่ดาวิดเป็นเด็ก ก็ช่วยพ่อเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ทำให้เขารู้จักลักษณะของผู้เลี้ยงและรู้จักแกะเป็นอย่างดี ดาวิดเปรียบพระเจ้าเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะ และตัวเขาเองเป็นเหมือนแกะที่พระเจ้าทรงดูแล เพราะดาวิดรู้ว่าพระเจ้าของเขานั้นทรงยิ่งใหญ่ ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฤทธิ์อำนาจที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทรงเป็นพระเจ้าที่รู้จักเขาเป็นอย่างดี และต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับเขา ต้องการพูดคุยกับเขา และต้องการดูแลเขาตลอดไป ถ้าแกต้องการมีชีวิตรอดจำเป็นต้องมีผู้เลี้ยงคอยดูแล และผู้เลี้ยงมีหน้าที่แค่อย่างเดียวคือดูแลแกะให้ดี เพราะแกเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ มันต้องการผู้เลี้ยงมาคุ้มครอง นี่จึงเป็นสาเหตุที่เมื่อพระเยซูมองเห็นฝูงชนที่ติดตามพระองค์ก็สงสาร เพราะเขาเป็นเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงในพระธรรมมาระโกบทที่6ข้อที่34และนั่นคือโอกาสที่ดีของมันที่มันกำลังมองหาเหยื่อที่มันสามารถที่จะกัดกินได้ ขนแกะขาวๆที่ดูสวยงาม เรารู้ว่าเมื่อมันสกปรกมันจะสกปรกได้ง่าย แกะจึงจำเป็นต้องมีผู้เลี้ยงที่คอยชำระล้างขนแกะให้ขาวสะอาดอยู่เสมอ เช่นเดียวกับชีวิตของเราที่หลงทำบาปได้ง่ายและต้องการการชำระล้าง แกะพึ่งพาตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพาผู้เลี้ยงในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำที่อยู่อาศัย และการปกป้อง ผู้เลี้ยงจึงต้องทำงาน24ชั่วโมง7วันด้วย เพื่อดูแลแกะให้เติบโตขึ้นมาอย่างปลอดภัย เช่นเดียวกับชีวิตของเราพระเจ้าไม่ใช่แค่สร้างเราแต่ทรงเข้าใจเรา ทรงรู้ว่าเราแต่ละคนต้องการอะไร และพระองค์ทรงคอยดูแลเราตลอดเวลาโดยไม่มีวันหยุดพัก ในพระธรรมสดุดีบทที่23นั้นดาวิดกำลังพูดเพื่อเล็งถึงพระเยซู โดยเหตุนี้เองพระเยซูจึงบอกว่า เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีดังนั้นเมื่อเราต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ผู้ช่วยให้รอดผู้นี้ได้กลายมาเป็นผู้เลี้ยงของเรา พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่สามารถดูแลเราได้ เราถูกจำกัดโดยเวลาและสถานที่ แต่ผู้เลี้ยงของเราเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ผู้เลี้ยงรู้ผู้เลี้ยงเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็น ดูในสิ่งที่เราไม่รู้ได้ยินในสิ่งที่เราไม่ได้ยิน และที่สำคัญ คือผู้เลี้ยงที่ดีนั้นไม่เคยทิ้งแกะของตน แต่กลับสละชีวิตของตนเพื่อแกะนั้นเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น หากเราตกงานเราไม่รู้ว่าจะได้งานอีกเมื่อไร เราไม่แน่ใจว่าจะสามารถจ่ายหนี้ต่างๆได้ไหม หากเรากำลังเจ็บป่วยเราไม่รู้ว่าสุขภาพเราจะดีขึ้นได้ต่อใด เราจะหายป่วยต่อใด แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเพราะการที่เรามีผู้เลี้ยงที่คอยนำชีวิตเรานั่นก็เพียงพอแล้ว หน้าที่ของผู้เลี้ยงแกะมีแค่3อย่างคือจัดหาที่พัก ปกป้องแกะจากอันตรายและจัดหาอาหารให้ ตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่มเราได้เห็นถึงการดูแลของพระเจ้าที่มีต่อคนของพระองค์เป็นอย่างดีเมื่อโมเสสต้องนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญา เพราะการไม่เชื่อฟังของอิสราเอลจึงถูกพระเจ้าลงโทษโมเสสต้องนำคนเป็นล้านล้านคนเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง40ปี แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามความเป็นผู้เลี้ยงของพระเจ้ายังคงเหมือนเดิม พระเจ้าทรงคอยดูแลคนอิสราเอลพระองค์ทรงจัดหาที่พักปกป้องอิสราเอล และจัดเตรียมอาหาร และสิ่งที่จำเป็นต่างๆให้ ในเวลานั้นไม่มีโรงแรมไม่มีร้านอาหารไม่มีรถยนต์ไม่มีห้างสรรพสินค้า ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆแต่ตลอด40ปีนั้นพระเจ้าทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ด้วยมานาด้วยนกกุ่ม ทรงประทานน้ำให้ทรงนำทางด้วยเสาเมฆและเสาเพลิง คนอิสราเอลไม่เคยขาดสิ่งใดๆเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าได้ทรงอวยพรเจ้าในงานทุกอย่างที่มือของเจ้าทำ พระองค์ทรงทราบทางที่เจ้าเดินในถิ่นทุรกันดารใหญ่นี้พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าได้อยู่กับเจ้ามา40 ปีแล้วเจ้าไม่เคยขาดสิ่งดีใดเลย ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ข้อที่7มีพระสัญญาต่างๆมากมายในพระคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับเราว่า เราจะไม่ขาดสิ่งจำเป็นใดๆพระเจ้าไม่ได้ให้ทุกสิ่งตามที่เราต้องการ แต่ให้ทุกสิ่งตามที่เราจำเป็น ไม่ใช่ให้ตามความโลภของเราไม่ใช่ให้เพื่อตอบสนองต่อกิเลสตัณหาของเราแต่ทรงประทานทุกสิ่งให้ตามความเหมาะสมของเราแต่ละคน เราอาจจะรู้จักพระเจ้าว่าเป็นผู้เลี้ยงคำถามคือ แล้วพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเราหรือไม่เรารู้จักพระเยซูเป็นการส่วนตัวหรือไม่ ถ้าเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป ถ้าเรายอมรับว่าพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าได้มาบังเกิดบนโลกนี้ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปผิดแทนเรา ทรงฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่3และตอนนี้กำลังจะเตรียมบ้านในสวรรค์ให้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ถ้าเรายอมรับพระองค์และต้อนรับพระองค์เข้ามาในใจ ให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราเพียงเท่านี้เราก็จะมีผู้เลี้ยงส่วนตัวสำหรับชีวิตของเราเป็นผู้เลี้ยงของเราและเป็นผู้เลี้ยงที่รักเรามากจนยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปแทนเรา แต่ถ้าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเรา เราก็เป็นแกะของพระองค์ในอิสราเอลเมื่อผู้เลี้ยงนำแกะออกไปหาอาหารอาจจะมีฝูงแกะอื่นๆมารวมตั้งด้วยแต่ตอนเย็นเมื่อต้องแยกย้าย สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือผู้เลี้ยงรู้จักและจำแกะได้ทุกตัวแม้ว่ามันจะดูหน้าตาเหมือนกัน สำหรับเราแต่ไม่ใช่สำหรับผู้เลี้ยง และแกะก็จำผู้เลี้ยงของตนเองได้เช่นกันเมื่อถึงเวลาแยกย้ายไม่มีแกะตัวไหนหลงฝูงเลย ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อแกะนอนลงผู้เลี้ยงสามารถรู้ได้ว่าทันทีว่าแกะตัวนั้นป่วยหรือไม่ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าผู้เลี้ยงมีปฏิสัมพันธ์กับแกะทุกๆตัวอย่างสม่ำเสมอก็รู้จักแกะแต่ละตัวเป็นอย่างดีพระเจ้าของเราก็เช่นเดียวกันพระองค์ทรงรู้จักเราเป็นอย่างดีพระองค์ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์กับเรา พระองค์ต้องการพูดคุยกับเราใกล้ชิดกับเรา ดูแลเราเหมือนผู้เลี้ยงที่คอยดูแลเอาใจใส่แกะเป็นอย่างดีดังนั้นเราต้องไม่เพียงแค่รู้จักผู้เลี้ยงเท่านั้น แต่เราต้องมีความสัมพันธ์กับพระองค์และมีชีวิตที่ใกล้ชิดติดสนิทกับผู้เลี้ยงของเราด้วย เราต้องพูดคุยกับพระองค์เชื่อฟังพระองค์และไม่หันออกไปจากทางที่ผู้เลี้ยงแนะนำ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะเป็นแกะหลงทางและอาจจะนำอันตรายสู่ชีวิตของเราได้พระเยซูทรงแตกต่างจากผู้เลี้ยงคนอื่นๆที่เราเคยพบ เนื่องจากผู้เลี้ยงคนอื่นๆอาจจะให้ทุกสิ่งที่จำเป็นต่อแกะแต่พระเยซูทรงเป็นทุกสิ่งที่แกะต้องการถ้าเราหิว พระองค์ก็เป็นอาหารแห่งชีวิตถ้าเรากระหายพระองค์ก็เป็นน้ำแห่งชีวิต ถ้าเราหลงไปอยู่ในความมืดพระองค์ก็เป็นความสว่างของโลกถ้าเราสับสน พระองค์ทรงเป็นความจริงถ้าเราตาย พระองค์ทรงเป็นชีวิต หากถ้าเราต้องการอะไรพระองค์ทรงมีให้เราเสมอแต่ถ้าพระองค์ไม่มี ก็หมายความว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆดังนั้นสดุดีบทที่23ข้อที่1ที่บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดังเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ไม่ใช่แค่บทเคลื่อนนำเท่านั้น แต่เป็นพื้นฐานของบทเพลงนี้ทั้งหมด เพราะการที่เราจะมีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเรา นั่นก็หมายความว่าเรามีทุกสิ่งที่จำเป็นแล้วนั่นเอง เราจึงไม่ขัดสนในสิ่งใด หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่าการมีพระเจ้าเพียงผู้เดียวก็เกินพอแล้ว พระเจ้าเป็นทุกอย่างให้เราเป็นเพื่อนรักเราเป็นพ่อเราเป็นครูเรา และเป็นเจ้าของสวรรค์ที่สร้างไว้ให้เรากันนะครับ แค่พระเจ้าองค์เดียวก็เพียงพอ จำไว้นะครับจำไว้เสมอเลย พระเจ้าอวยพรครับ